นี่ครับเพื่อนๆก็จะเป็นแบบนี้ สวัสดีครับพบกับผมในช่อง beam channel นะครับเพื่อนๆวันนี้เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆมาชมวิถีชีวิตชาวบ้านหรือว่าภูมิปัญญาของชาวบ้านสมัยก่อนนะครับ ก็คือสมัยผมเด็กนะครับ ก็คือผมเคยหาจักจั่นด้วยวิธีนี้นะครับ ไม่ทราบว่าเพื่อนๆ ท่านไหนเคยได้ หาวิธีนี้หรือว่าใช้วิธีไหนก็คอมเมนต์กันได้นะครับ เดี๋ยววันนี้เราไปดูเลยนะครับว่าผมจะทำอะไร แล้วก็หาจักจั่น โดยใช้อะไรบ้างไปดูกันเลยครับ ก่อนอื่นนะครับ เราก็จะตัดตรงนี้นะครับ ครับ ก็จะได้ประมาณนี้นะครับ แค่นี้น่าจะเพียงพอนะครับ เดี๋ยว เราก็จะรอประมาณสัก สองถึงสาม ชั่วโมงนะครับ ให้ยางของ ต้นเฮือกนี้แห้งก่อนนะครับ ถ้ายางแห้งแล้วเราก็จะมาปั่นแล้วก็เอาไปจับ จักจั่นกันนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยว รออีกสัก สองถึงสาม ชั่วโมงเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ระหว่างรอยางของไม้เฮือกนะครับ เดี๋ยวเรามาหาไม้ไผ่ เพื่อที่จะเป็นไม้ในการหาจักจั่นนะครับ เดี๋ยวเราจะเอาไม้ไผ่ เอาต้นนี้ก็ได้นะครับ น่าจะง่ายดีนะครับ ตอนนี้เราก็ได้ไม้ไผ่นะครับ ที่เราต้องการ ต่อไปเราก็ทำอุปกรณ์ในการเก็บยางเฮือกนะครับ เราก็จะเหลาไม้เล็กๆนะครับ เพื่อที่จะ เก็บยางเฮือกนะครับ ต่อไปนะครับ อุปกรณ์ชิ้นสุดท้าย ถ้าหากว่าเราจับจักจั่นได้นะครับ เราก็จะ มา เสียบไว้นะครับ นี่ครับ เราก็ได้แล้วนะครับ ไม้ในการเก็บจักจั่น สมมุติถ้าเราได้จักจั่นเราก็จะเสียบไว้แล้วก็ ถือไว้แบบนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะทำสักสองอันนะครับ ตอนนี้เราก็ได้แล้วนะครับสองเส้น นี่ ต่อไปเรา ไปดูว่ายางเฮือกที่เราตัดไว้ เมื่อกี้ ได้ที่หรือยังครับ ก็คือถ้าได้นี่จะออกสีส้มๆนะครับ ครับหลังจากที่ยางนี้เริ่มแห้งนะครับ เราก็จะมา เก็บยางกันนะครับ ตัวนี้นะครับมันจะเหนียวๆนะครับเราก็จะเก็บแบบนี้นะครับแล้วก็จากนั้นเราก็จะเคี้ยวในปากนะครับ แล้วก็ไปหาอันใหม่ต่อเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ไป ดูอันอื่นต่อนะครับ ที่เราต้องเคี้ยวในปากเพราะว่า ถ้าเราไม่เคี้ยวในปากนะครับก็คือ ในปากมันจะมีน้ำลายอยู่เนาะ ถ้าเราเอาไว้ที่อื่นอ่ะเดี๋ยวมันจะเหนียวมากแล้วก็มันก็จะติด แล้วก็ทีนี้มันก็จะติดมือเรา เพราะฉะนั้นที่ที่ เก็บแล้วดีที่สุดก็คือแล้วก็เคี้ยวเก็บไว้ในปากนะครับก็คือมันจะมีน้ำลายเนาะ ก็เป็นภูมิปัญญาของชาวบ้านนะครับ เพื่อนๆเคยทำแบบนี้กันไหมครับ วันนี้ เราได้เท่านี้นะครับก็เพียงพอแล้วนะครับ เดี๋ยวต่อไปเราจะไปหาจักจั่นกันนะครับ ก็คือตรงนี้มันจะมีความเหนียวเนาะ แต่ว่าเราจะใช้ไม่หมดนะครับแล้วจะไปดูวิธีการเก็บรักษาเจ้าตัวนี้กันว่าเราจะเก็บยังไง นี่เป็นการเก็บรักษา ยางของเฮือกนะครับเราต้องเก็บไว้ในน้ำนะครับ ถ้าเราเก็บไว้ในน้ำมันจะอยู่ได้นานเป็นเดือนเลยนะครับ ต่อไปนะครับเราก็จะ ไปหาจักจั่นกันนะครับ นี่ เราก็ใช้ ยางเฮือกที่เราหามาได้นะครับ ตัวนี้มันจะมีความเหนียวเหนียวนะครับ เราก็จะพันไปตามไม้นี่เลย พันไปยาวๆแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็อุปกรณ์อีกหนึ่งอย่างที่สำคัญเหมือนกันนั่นก็คือ อันนี้เป็นน้ำมันพืชนะครับ เราจะใส่ตรงนี้ เพื่อที่แบบ ตรงนี้มันเหนียวเกินไปนะครับถ้ามันโดนจักจั่นปุ๊บเราดึงออกมา ตัวนี้มันก็จะออกไปด้วย เพราะฉะนั้นเราจะเอา น้ำมันพืชทา เพื่อที่ เวลามาติดปุ๊บปีกของจักจั่นจะได้ไม่ติด จะได้ไม่ติดกับ ตัวนี้นะครับแล้วก็เราก็จะใช้ได้นานนะครับ ไปเราไปกันเลยครับ ครับเดี๋ยวเราไปหาในแม่น้ำนะครับ ไปใกล้ๆบ้านนี้เองนะครับ เพื่อนๆคนไหนเคยหาแบบนี้คอมเมนต์กันได้นะครับหรือว่ามีวิธีการในการหาจักจั่นแบบไหนก็ คอมเมนต์กันได้นะครับเพราะว่าช่วงนี้มันเป็นหน้าร้อนแล้วเนาะ จักจั่นก็จะลงมากินน้ำแล้ว ตอนนี้ผมก็มา ถึงแม่น้ำแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ นี่เพื่อนๆเห็นไหมครับ เดี๋ยวเราก็จะใช้ไม้นี้แหย่นะครับ จักจั่นมันจะร้องเสียงดังนะครับเพราะฉะนั้นวิธีการ อันนี้เราก็จะทำแบบนี้นะครับ เจาะตรงไประหว่าง อันนี้นะครับ แล้วก็เขาก็จะไม่ร้องละ นี่ได้ตัวหนึ่งแล้วนะครับเพื่อนๆเราไปหากันต่อนะครับ แล้วก็นี่ก็เป็นวิธี ววิถีชีวิตภูมิปัญญาของชาวบ้านนะครับ นี่ครับเพื่อนๆก็จะเป็นแบบนี้ ตอนนี้ได้เท่านี้แล้วนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวเราไปหากันต่อนะครับเดี๋ยวเรามาดูว่าวันนี้เราได้เยอะไหมครับ กลับมาถึงบ้านแล้วนะครับเพื่อนๆสำหรับวันนี้ก็ได้เพียงเท่านี้นะครับ เนื่องจากว่ามันใกล้เที่ยงแล้วเนาะแต่ว่าก็สามารถ ทำกับข้าวได้คั่วได้หนึ่งคั่วอยู่นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็เป็นวิถีชีวิตภูมิปัญญาของชาวบ้านแล้วก็ย้อนวัย อดีตนะครับเมื่อก่อนก็เคยหาจักจั่นแบบนี้นะครับ เพื่อนๆคนไหนเคยหาแบบนี้บ้างนะครับคอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับหรือว่ามีวิธีการหาจักจั่นแบบไหนก็ คอมเมนต์บอกกันได้นะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับเพื่อนๆ